สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel กับแนวทางหวยฮานอย ของงวดประจำวันที่ 9 เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในหวยฮานอยวันนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม แนวทางเราหวยฮานอยวันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆ FC สาวโอนก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 7 แล้วก็ 2 นะคะ เข้าแค่ตัวฟันนะคะ ในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะตัวเจาะไม่เข้านะคะพี่ๆเนาะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ลองจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบสายเจาะเนาะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ วันนี้แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะสาวโอนก็ คำนวณตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่เมื่อวานนี้ก็ปังแค่สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ให้วิ่งรูดที่0เนาะก็เด้ง 00 แล้วก็ 0503 นะคะ เมื่อวานนี้สูตร1เม็ดเดียว ถ้าใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะสาวโอนให้เด่นไปที่ 8 แล้วก็ 6 นะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายฟันที่ 6 นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 06 20 95 68 80 04 25 69 นะคะ สำหรับ3ตัวนะคะก็จะเป็น 3 5 6 นะคะสำหรับ3ตัวก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถตามตัวอื่นได้นะคะ ไม่ต้องตามตัวที่สาวโอนวงกลมให้ก็ได้เนาะถ้าไม่ชอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวออนชอบนะคะ 86 69 60 40 95 นะคะสำหรับ แนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะฮานอยวันนี้เม็ดเดียว 356 นะคะสำหรับ 3 ตัวบน อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆชื่นชอบแล้วก็หยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยเนาะ มัดรวมนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ VIP เลยนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ เน้นไปในรอบปกตินะคะพี่ๆเนาะรอบปกตินะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ